ชอบไหม เอ็งชอบเปล่า ชอบเลยเหรอเฮ้ยเก็บน้ำลายดิโหยืดเลยว่ะ จะซื้อต้มอะไร เปื่อยๆร้านฉันน่ะเปื่อยหมดอยู่แล้ว
อมชมพูไหมคะพี่
อมชมพูมานี่มาดูนี่มาดูนี่เข้ามานี่เข้ามาดูนี่ ชมพูชมพูเลยแหละ <laughs> สามเลยฉันให้สามคนเลยกินหนมฉันเลี้ยงฟรี ฉันมีคนจับล็อกไว้เลยไม่เจ็บไม่ปวดเลย <laughs> ไอ้อยากกินต้มอะไรดีมีเปรี้ยวมีขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้มเลือกเอาใหม่ก็ได้เองดูเอ็นฉันก่อน โอ้ยดูดิ นะลึกน้ำลายไหลเลยฮะ <laughs> ไอ้นี่สวยจริงๆนะนี่คนนี้สวย <laughs> เอาต้มอะไรเอาใส่อะไรบ้าง อยากได้ส่วนไหนชมพูอมตองนี่เห็นไหม ไอ้ฉันแหกให้ดูไหม นี่ชมพูอมตองเป็นยังไงต้องแหวกกลางเว้ย นี่มันจะคือต้มเปื่อยๆใหม่ๆเนี่ยของใหม่อ่ะมันจะชมพูสวยๆ นี่ฉันแหกให้แกดูแล้วเฮ้ยน้ำลายไหลให้เก็บน้ำลายดิโอ้ย เฮ้ยเก็บหน่อยฮะเก็บตรงหน่อย <laughs> อยากได้อะไรดีเอาเป็นนี่มาปากหนามกับเอ็นแก้ว เอาเป็นต้มเปรี้ยวเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่จัดให้เท่าไหร่ดีงบประมาณกี่ล้าน ฮะ60 บาทเดี๋ยวแถมให้ไม่ต้องห่วงอีหานั่นไม่อยู่เฮ้ย แล้วเองมาไง ไอ้เหี้ยสวยแล้วมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยนี่นะราคาเห็นเปล่า เอ็งเห็นราคาว่ากูพูดไม่ได้มันอยู่ <laughs> เอาเปรี้ยวนะแยกเนื้อแยกน้ำได้หนุ่ม ชอบไหม เอ็งชอบเปล่า ชอบเลยเหรอเฮ้ยเก็บน้ำลายดิโหยืดเลยว่ะ นี่ถ้าลูกค้าอยู่เยอะนี่ฉันไม่ได้เล่นด้วยเลยเนี่ยค้าเยอะ <laughs> เอ็นแก้วเป็นไงน่ากินไหมเปื่อยนะเนี่ยนิ่มเลยอ่ะ นี่เข้าไปในปากไม่ได้เคี้ยวเลยนะมันละลายเลยเพราะว่าต้มนานมาก อันที่เหลือในหม้อที่เดือดๆนั่นคือยังไม่เปื่อยนะเว้ย เอาเปรี้ยวนะ ตะกี้นี่เห็นแล้วใช่ไหมฉันแถมเลยนะ โอเคฉันไม่ได้โกหกใช่ไหม ฮะ มันเฮีย <laughs> เอ็งว่าพี่กลัวเมียปะ